สบายดีพี่น้องป้องปาสบายดีเบิดสุขุสุคนนะก่อนอื่นขอขอบคุณแม่พุดทาเนาะ ที่เลี้ยงก๋วยจับเด็กๆลูก8 ขอให้อีแม่นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
สบายดีเด้ อ เออมากินโลดมากินโลดนี่มา
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
โอ้มากินนี่
ไผ
มากินส้มข้าวเจ้าโลดมันแล้วแล้วก็แล้วเป็นยัง
ให้หมักเพชรกับตักใส่
อืม
ตักใส่เลย
หมอแรกบ่นี่เฮ้ย
เออหมอแหละ
หมอแรก
ไผบ่อิ่มกับอันแถมได้
ไอ้บ่อิ่มกะบอกสิตักให้ไหม
อืม
ได้หลายเด้อหนูกิน ขอทำให้ประดำ
เอานะแม่ยุกิ
12
ไปเว้ย เจ๊ก็สิกินนมย่าง
ไผอยู่เทิงเนี่ยวะ
สิได้จะย่างมา
บ่เอ้ย
อ้าว ไปขา
จะต้องมาอยู่ข้างเฮาทำยังคือเฮา
เอาอะไร มากแป๊บสิ
เอาไปถ่ายทางหน้าคนที่ไปถ่ายทางหน้า
เอารถนะทางใดก็ได้
เออเอาต่อนะครับอันตักตอนเพิ่มให้ยุกิอีกแน่
จัดไป
หมูยอนะ
มาครบแล้วลูกหลานนี่
ก็แนมบ่คือหมู่
เอาไปเอาไป
บ่มีบ่ก็เลยซึ้งแน่
ยังจะคนนะ เอาละซุนลงนาง
บอกแป๊บสิออกมา
ให้แม่กินเอาละซุน เฮ้ย
ใครเปิดเพลงวะ
ยังสองบ่
มาเด้อซูเด้อมากินก๋วยจับน้ำลูกเป็ดเด้อ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวนะนี่น่ะ กินก๋วยจับแล้วก็แล้ว หรือว่ายังสิกินข้าวลงอยู่บ่หรือไหน
มากินโลด
นายยายถามให้ปะ เฒ่าเทนอยู่
บ่อายเอ้ยกินข้าวอยู่บ่เอาข้าวอยู่บ่ กินแล้วพากันกินแล้วอยู่บ่ มันบ่แล้วก็บอกเด้อมันนอนหิวอยู่เบิดคืน
คันบ่แล้วก็จะทอดไข่ให้กิน เพราะว่าเฮ้ยตอน5 โมงแล้วลูกสิ้นไปแล้วนะ
บ่หิว
ลูกกินไปแล้ว4 โล
ลูกสิ้นไปแล้ว4 โล
อันอ้ายจะเอามาเพิ่มเด้อถั่วเจ้าเขาจะบ่อิ่มเด้อยังหลายได้
ยังแม่
เออ
กินอะไรพอลูกแปดจะได้ อ้วนบัดเมื่อนะ
ยกถ้วยให้โลดน่ะ
โน่ ไปใส่อีกเลย ฮะ ไอ้ยังก็
โอ้
ยังสวยหนึ่งบ่
ชวนมันล่างล่อโหลดก่อนนะ
ร้านเคย
ร้านเคยนี่
มันเคยกันลงไปอยู่เฮือนให้แม่เฒ่าน่ะติ แม่เฒ่าสิไปงาน
งานปลาดำ
เขางานเขาดำ
ใช่นะ
เอาลุงมอเหรอ เรียบร้อย อร่อยไหมทุกคน เอาผู้ว่า
ลุงใส่แดงนะ
อืม
เฮ็ดแหละ
เออเอา พี่น้องเอ้ยเห็นได้แต่ความตาย
แกนข้ออยู่บ่อนย่าง
โอ้ยเฮาบ่ได้แค้นเด้อเฮ้ยเอ้ย
อีแม่ละโปงไว้
มันสั่นตื่นมาเองสิไปย่างขึ้นย่างลงมือหาสิบโล
โอ้ยเฮ้ย ไอ้คนบอกแค้นเนาะตื่นสมาล่าสุดแต่จีอยากหัวเนาะ
ดำขนาดเลยไปบอกความตายแขนคอ
อ๋อ
ตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง
มันน่ะแค้นเจ้าไว้
บ่ได้อาบ่ได้มันแขน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านเนาะแล้วก็
เตี้ยวมันแค้น
แต่อาก็บ่แค้นมันก็บ่แค้นอา
แม่พุดทาละลายเด้ อเนาะที่เลี้ยงลูกหลาน
น้อยมาแล้วแม่มึงเสียยังนี่
ต้มข้าวเปียกเนาะหม้อสองหม้อใหญ่พี่น้องแม่ครัวก็มีอยู่ 3 คน
แต่ได้ร้อยค่ะ
มามา
เด้อ แม่ครัวก็สายแด่แล้วก็สาวซุยแล้วก็แม่มินนี่เนาะ
ยายแดดคือบอกขึ้นมา
มาอยู่มันลูก
สายแดกเอ้ย
เอ้ยกระจาย
ลอยเอามันขึ้นมา
มันมาเบิดแต่ว่าเฮ้ย สองหม้อบ่แม่นบ่
ว่าบ่ลอย เอานี่
เดี๋ยวแซ่บได้หมอนี่บอได้ปฏิบัติแซ่
แม่ครัวกับตาสามแม่ครัวเด้อพี่น้องยกเว้นแม่น้องเท็น
เป็นยังซุน
ติดคอบ่
ผู้ได้ก็หายวันหนึ่งนี่นะได้ยินเสียงแบบเทิงคุณนะ
นั่นเด
บ่แม่นมัน
้
มาผมไปสิเอากับมา
นั่น
เดี๋ยวสักครู่นะ
ตักเด้อ
พระเอกหล่อนั่นแหละ
ชิมก่อน
ตื่นได้เลยอ่ะตื่นหายเลย
เป็นยังจะหายก็
ตักให้เรา
ต้มข้าวเปียก5 โลบ่เฮ้ยใหญ่ๆ
ผักอะไร
ค่ะว่า
พอ
5 โลพี่น้องเอ้ยจัดไปแม่ลูกแปดเอ้ยกินโลดสู
เข้าเปียก
น้ำต้องนั่น
ตาสวดตาดูนโลด
ต้มข้าวเปียกต้องน้ำลาย
เบิ้ลแล้วก็เบิ้ล
เบิ้ลแล้วก็เบิ้ลเด้ออย่าแบบ
ๆออนบางแน่มันอืดอะไรนี่ออน
ยังเครื่องหมอพอดี
เทเติมน้ำอะไรนะ
หมอนี่โยกหาเจ้าเลยกินเต็มที่
เสือ
ถ้ามันอันเบิด
ถ้ามันเบิดกับตักเพิ่มคันเบิดกับตักเพิ่ม
ถ้ามันเบิดแต่ตักเพิ่ม
มันเบิดแต่ตักเอาเด้อบัดนี้
อย่ามาย่านกับอีบ
เอากันยืนตักเอา ตักเอาได้
เอายังก็สู้แมงมุมสู้
เอาบ้างไงเลย
ลอยมาเด้อลอยแล้วแล้ว
เป็นอะไร เฮ็ดบอลหรือแซ่บหรือจังได
เปียกหา
บางโน่ก็บ่อยู่ใช่ลงไปส่งผู้สาวก็ได้
ยังดังทาง แร่
มันกินข้าวเปียกบ่ได้กินข้าวเลยพี่น้อง
อย่างนี้ทั้งคืนกัน กินได้
เออ
มันนี้กินข้าวเปียกตามข่าว
ยังมันมีอย่างนี้ตุ๊ก เออเนี่ยเอาไปเมียนได้หมอนี่มันบ่เบิดกระยางแล้วพากันตั้งกิน
ยามมาเมียนยามมาเช้ามาหมอประเทศหายแต่สู้
มาขาบไปบอก
บักบู้
เมียนทั้งคือหัวคน เนื้อตั้งไว้ในปนาดกันนี่
บ่คันว่าอัน
นะบ่ขึ้นไปเฮ็ดดอก
คันว่าอย่า
ยุกี้แซ่บบ่ยุกี้
เว้าเด้อขนาดนั่งอยู่มันยังคาบเกือบหนี้บักบู้นะ
แซ่บบ่
คนหนักแท้ยังค่ะ
เจ้าคู่
บ่เฮ้ยดำ ตัวว่ามาตัวได้เห่าเมื่อคืนน่ะ
บักเสือเฮ้ยเห่ากลับขึ้นกลับลงกลับขึ้นกลับลงกลับขึ้นกลับลงฮอดลงไปฮอดค่ะก้นน้อง
เบิดคืน
กลับขึ้นมา
น้องโตนะ
เออ
อ้าว
ก็มาเจอไฟหนู
สิมีหยังบ่มีสิมีไผคน
อันแบบว่าอาการเห่ามันเป็นจังได อาการเห่า
อีลอย
ห่วย
มันกินข้าวเขาในเฮือน
มันก็เห่า ปบๆแน่แหละเฮ้ย
คันปบน่ะแม่นโลด
อืม
สละอีอะสละอี
อืมติงก็ว่าอยู่
คันเห่ามาเห่าคนมันสิเห่าอื้อ
โอ้ย ก็ยังมือกับเมื่อ
เออ
อื้อ
อย่างเบิดมืองานมันซบ เราเสียพอแห้ง มือกับเมื่ออย่างเบิดมือจะไปเต้นเบิดคืนเห็นยังเนาะ
เจ๊แหละ
ไปเต้นอยู่ไสก็ยาย
เอาเดี๋ยวไปนอนเอาลงไอ้เละเอาลง
เบาเลยเอาลงเลย
บัตรประชาชนจบ
จบบัตรประชาชนจบบัตรผู้คนบ่ บ่มีผู้ว่าไป
พูดแล้ว งานแจกแล้ว
แจกแล้วพุ่นแล้วบาทเนี่ยพุ่นแรกก็กูก็ขอนสิเมื่อแล้วบาทเนี่ย
นะเต็นจะบอกสอง
บ้าคนละเมือง
ก็เลยมาเขตได้
เนี่ยมันก็ไปเห็ดก่อนที่จะเทศไปแต่เมื่อ
ไอ้โน่ ไปซ้ายกองไหนนี่
เย่พาไปเห็ดที่เทน
โอ้ยกระสอบ
ไว้เทิงบ่
กว่า
เออ
เอาไปยัง มึงก็ได้พาไปเก่าไป
เนี่ยนี่ปลาตัวจำตู
เป็นอย่างได้ผลบ่เป็น มันถูกบ่เป็นเด้เดี๋ยวไป
เอ้าหม้อน่ะคือหนังนั่นน่ะนะสิรับอะไร
หมออิ่ม
ไปเขาเอกสารเขียน
งอกที่ยังน่ะ
เอ้ย
อย่าปัก
เจ้าหน่ะหิวเด้อนะลูกเด้อหิวน่ะ
งอกยังไงนะซู
คือหนังนั่นน่ะบัตรสิรับ
กินบ่เป็น
ล่าสุดเจียงซุน
เนาะให้เสียงดังครับหุ่นฮอตเทื่องเฮือน
มันเริ่มเสียละวาดแล้วบ่มึงเจอลุงบอยเด้อสิบอกให้เด้อ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
สวัสดีป้าลุง
เอาหมากลาย
สร้างเด้
เอาสิเอาเมื่อ
สร้างสร้าง
ปล่อยกันกับบักไก่
เห็นอยู่เรื่อยมันไหวเรื่อยมันนั่นนี่ พี่น้องนั่งอยู่ในลูก7เนาะ ลูก8เนาะบอกไก่กับบักกอนอีก90
เออใส่เสื้อกระทิงดี ไหนตู้นี่ก็ไป
ยูกิ
แม่ไปให้ก็ว่ากินหมูกระทะ
เสื้อกระทิง
อุ้ยเขากินหมูกระทะบนปลาแล้วอ่ะปลาเต็งว่า
กินหมูกระทะอยู่เบิดปี
ก็เลย
แสดก ถ้ามีผู้ใหญ่จะได้เลี้ยงหมูกระทะมึงมาซอยหั่นเลย ว่าพื้นวะ ว่าพื้นเนาะ
เฮาอีแฮปปี้เขาหัว
แม่กันได้เลย
อันนั้นแล้วถ้ามีผู้ใหญ่จะดีเลี้ยงหมูกระทะลูกเป็ดเนาะมาซอยหั่นซอยหยังนะเฮ้ยเอ้ย
คือทางน้ำซาโปงไหนเลยขึ้น
เลือกเอาเลือกว่าอย่างนั้นเอารุ่นแบบบุ๊กไปกินอยู่บุฟเฟ่ต์นะ
ป้า
บ่ได้ดอกบุฟเฟ่ต์ มันลาย
พี่น้องป้องปลายคนน้อยนี่คอยอมเด้อคันไปห่านเด้อ
มันสีอึกกระตึก
สายแดก สายแดกไอ้ยันคือลูกเจเป้บักหม่ำกินแล้วไปหาอยู่แถวข้างทางอะนะ
หนาทางเลยที่
หน้าทางอีก
อยู่นี่ครับบ่อิ่มมาตักเองเด้อ
อันนี้มันหลายคนเนาะ พอลูกแปดเด้อตั้งเอาอีกเด้อหันเด้อ
เราจะตีหน่อยนะ นั่ง
นั่งที่ตะหมาใส่ได้
โอ้ยบ่มันสิให้บาย
โอ้ยลงไปเล่นนะกูกระตุก
หมักใจผู้เสือที่ชมพู่นี่เด้
หมูกินกับหมูกินบ่
กินกับบ่กิน
เอาละทุนใจขนาดเลย
คอยมักใจคนสิหิวมื้อแรงเด้ข่อยนี่
ตักออกมาว่า
พอลูก8ไปเที่ยวปากซองบ่มื้อนี้
เด็กๆหิว
ลุงพาไปเที่ยวตลาดปากซองบ่
หิวแล้วก็ไปใส่
บักบูโอ้ย
ตัวนี้กินละลายตัวนี้ตักเอาอีก
ตัวกันนอน
สายแดกมึงเตรียมมาไปเลี้ยงอีกเดือนนี่
มาอีกแหละ
มึงเบิ่งนึกว่านี่
โอ้ยเอ็งจ้องสาวหล่าสิเลี้ยงเบิดเฮ้ย
ปีหนึ่ง มึงเบิ่งนึกว่านี่เคยปีหนึ่งสามเถื่อม่านนะ
แต่มันกี้เขี้ยวนะ
อืม บ่รู้บ่ มีเขียวนะ
นางเป็นผ่าเลย
ตอนเกี่ยวข้าวนำพิษกรรมจะสิตาย กูก็มาบำรุงเพิ่นเอานมโรงเรียนให้กินเฮ้ยจะได้พืชมาเนี่ย
อีสาอดทน
เพิ่นจ่อได้ลุงเห็นนม มันมีแห้งเพิ่นว่าเอาอีกแหละ
ทน อดสักโคอดมาว่ะ
เออ บักซาน่ะ ช้างอ่ะ
ไปเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณแม่พุดทาหลายๆที่เลี้ยงก๋วยจั๊บเด็กๆเนาะ
บักเสือสิหอม
เป็นอันนี้เพื่อนเป็นอยู่บ้านแต่บ่ฮะ
ความ
เขาแซ่บอยู่บ่
ความไข่ระบวมแห้งอยู่